หอยหวานหวานสตอหอมหอมมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปตามไปด้วยเครื่องแกงใต้อย่างดีผัดผัดให้หอมให้สุกนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยกะปิหรือเคยนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอยแล้วก็สตอหอมหอมกับทุกคนค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันพอเริ่มมันเข้าที่ได้ทีแล้วก็เติมด้วยน้ำตาลทรายตัดรสชาติสักหน่อยนึงค่ะ พอสุกแล้วก็โรยหน้าด้วยพริกค่ะทุกคนค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดใบมะกรูดค่ะทุกคนค่ะ ให้หอมเพิ่มขึ้นอีกด้วยการใส่ใบโหระพาค่ะทุกคนค่ะคลุกเคล้าเข้ากันเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ เมนูหอยหวานกับสตอหอมเป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันเมนูนี้นะคะ ถูกใจคนใต้มากๆ ความมันของสตอนะคะ หอมหอมฟินฟินแล้วก็ความหวานของหอยแมลงภู่และที่สำคัญเมนูนี้นั้นไม่ได้เผ็ดมากมายแต่อย่างใดเพราะว่าพี่จอยไม่ได้ใส่เครื่องแกงเยอะค่ะทุกคนค่ะ เป็นอะไรที่ถูกใจถูกใจได้แรงได้แรงและขอการันตีว่าเมนูนี้อร่อยฟินเวอร์จ้า